สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับเมื่อนี้มาชี้เป้ารถขนเงินขนทองเข้าบ้าน มาฝากมาตอนท่านผู้ชม คือเก่าเช่นเดิมนะครับ เอาเมื่อนี้หาราคาถูกๆราคาพิเศษ แบบชนิดว่าเอาเข้าฮั้วเข้าสวนขนเอาเงินเอาทองเข้าบ้านอย่างเดียว มาให้ได้พิจารณากัน ตามเบิ่งครับผม นี่ครับนี่นี่นี่ เมื่อนี้มาพบมาพ้อกับ Mitsubishi L สองร้อย Strada นี่ล้อแม็กสวยๆครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับนี่คัสซี่สวยครับรถคันนี้สีรอบคันบ่สวยครับมาฝากมาตอนให้ท่านผู้ชมพิจารณากัน ในราคาพิเศษครับราคาถูกๆเอานี่ครับนี่ส่วนราคาบอกกันเลยครับเปิดกันหน้าช่อง สามหมื่นเก้าพัน บาท ท่านจะได้รถกระบะนี่ครับแคปนี่ละให้มาจังสี่เลยลักษณะนี้เลยครับนี่ในตรงปกจังสี่แหละครับนี่เอาให้พาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งก่อนภายนอกภายในครับนี่แต่ว่าภายนอกฝากระโปรงมีรอยแตกของสีนี่ ทั่วไปเลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้ขาดเคยเฮ็ดสีมาใหม่นะครับแต่ว่าก็เป็นสีแตกรอบคัน อันนี้ท่านที่รับได้สนใจเอาไปเข้าฮั้วเข้าสวนเอาไปขนยางผ้ารอกผ้าราไปขนเงินขนทองเข้าบ้านไปขนอ้อยขนมันนี่ครับขั้นนี้พิจารณากันเบิ่งครับราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทเอกสารโมนี่บ่ขาดเกินนะครับขาดอยู่สองปีครับนี่ขาดอาจจะได้ต่ออยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนี่ล่ะนี่ครับสำหรับภาษีเพิ่นเด้อเอาเริ่มต้นจากด้านข้างฝั่งซ้ายมือนี่ล่ะ นี่ซุ่มล้อแห้งๆเลยครับส่วนคัดซี่ให้เบิ่งกันซะก่อน นี่ครับนี่คัดซี่สวยเลยคัดซี่งามๆครับนี่ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเอาสำหรับผู้ที่มองหารถราคาแบบสบายกระเป๋านะครับเอาไปใส่งานนี่กระจกมือหมุนขึ้นลงด้วยมือนะครับนี่เปิดประตูบ่ย่อนนะครับประตูกึบกึบนี่ครับนี่ส่วนตะคงตะเข็บยังคือเก่าเหลือคือเดิมเพราะว่ารถคันนี้บ่เคยตำห่างข้างตำท้ายตำหัวตำหน้ามาแน่นอนแต่ว่าเฮ็ดสีมาหมดคันแล้วเด้อแผงข้างประตูยังสวยครับแล้วยังมีเทปซีดีให้พร้อมมีปรีครับนี่ด้านหลังมี ลำโพงครับนี่ลำโพงครบนะครับเครื่องเสียงครบครบเลยครับนี่บ่ทันได้ทำความสะอาดครับบ่ทันได้เซ็ตน้ำมูกน้ำมันครับนี่บ่ทันได้เหลี่ยมยุบยุบยับยับพวงมาลัย power คอนโซลหน้าบ่แตกนะครับคอนโซลหน้าไม่แตกเกียร์ธรรมดาเบรกมืออยู่เบาะบ่ขาดเออเบาะนี่ขาดมองนี่ครับนี่ครับมองร่องนางเด้อครับเบาะเด้อนี่ครับ เอาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมส่วนหลังคาเพิ่นนี่ เกลี้ยงๆเลยครับนี่บ่มีรอยเจิมครับเอาท่านที่รับได้สนใจอยากได้รถกระบะ Mitsubishi อ่าตัว แอล สองร้อย Strada ตัวนี้ครับนี่เดิมๆแต่ว่าสีรอบข้างแตกลายง่า <laughs> นี่ มาฝากให้ท่านผู้ชมพิจารณาในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนี่เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับเบิ่งเพิ่นช่วงล่างเพิ่นครับนี่โอ้ ช่วงล่างเพิ่นครับสวยครับนี่เบิ่งดู เงากิ๊บเลยครับ อ่าเบิ่งค่อยค่อยคัดซี่เพิ่นครับ <laughs> เบิ่งทางท้ายบาดนี้เบิ่งแน่โอ้สีเต็มเกือบเป็นเกือบอยู่ เนี่ยสีเป็นเกือบเป็นเกือบอยู่นะครับ <laughs> เอาให้เบิ่งกันเงาๆเบิ่งชมกันใกล้ๆกระจกบ่มีรอยแตกรอยร้าว เบิ่งช่างใต้ท้องเพิ่นบ่มีล้ออะไรแต่ว่ากัดซี่เพิ่นสวยครับเผาเพิ่นก็งามๆเลยครับดอกยางใส่งานได้อีกโดนฟืนไฟออกทุกจุดทุกหม่องนะครับฟืนไฟเพิ่นก็ออกสตาร์ทบึมๆเลยเดี๋ยวพาไปเบิ่งเครื่องครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย บ่ไอบ่ควันเด้อดอกยางใส่งานอีกยาวๆครับกัดซีฝั่งขวามือก็สวยมากนี่เบิ่งทางใต้ห้องเพิ่นครับนี่ นี่ครับ รถมาเดิมๆครับว่าเก็บงานเด้อแต่ว่าขายกันตามสภาพสำหรับท่านที่มองหารถใช้งานมองหารถเอาไปเข้าหัวเข้าสวนครับนี่ต้องเปิดสองข้างพร้อมกันจังหน่อยครับประตูนี่ด้านขวามือ นี่นะครับด้านโซเฟอร์ปะนี่ครับนี่พวงมาลัย power อ่าเข็มไม้ก็มีครับนี่แล่นขึ้นคือปกติครับนี่เบิ่งช่วงข้างประตูครับร่องรอยเดิมๆครับ ว่ารถคันนี้บ่เคยถูกชนหนักตำข้างมาแท้แน่นอนนี่สำหรับรถกระบะคันนี้เด้อเอาเบิ่งใกล้ๆภายในให้ชมกันจ่อๆช่วงล่างให้เห็นกันไปนำเปิดฝากระโปรงให้เบิ่งก่อน สำหรับรถกระบะ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลนะครับตัวนี้ลูกยางยังคือเก่า นิ่มๆครับผมนี่เบิ่งล้อเพิ่นครับซุ้มล้อโอ้สวยนะครับแต่ว่าสีมีตีก็คือสีแตกลายง่ารอบคันครับท่านที่เอาไปใช้งานบ่สนใจว่าสีเป็นยังไงนี่เหมาะนะครับเบิ่งเครื่องเพิ่นบั่นป๊าดนี่ครับนี่แล้วขออนุญาตนะครับ นี่ เดี๋ยวค้ำก่อนครับค้ำก่อน ครับฝากระโปรงแผ่นกันร้อนยังคือเก่าครับนี่เหลือคือเดิมแผ่นกันร้อนเพิ่นเด้อครับนี่ส่วนว่าพวงมาลัย power นี่นะครับ พวงมาลัย power ตัวครอบกรองมีนะครับเดี๋ยวมาครอบให้ครับผมครอบกรองมี นี่ครับนี่เดี๋ยวพาติดเครื่องห้องเครื่องบ่ทันได้ล้างทำความสะอาดครับให้เห็นกันแบบอ่าเพิ่นเอิ้นว่า แบบตามสภาพไปก่อนอ่าเดี๋ยวล้างห้องเครื่องให้เบิ่งครับผมทำความสะอาดให้มาฟังเสียงพร้อมๆกันบาดนี้ครับเสียงรถเสียงเครื่องยนต์เบรกมือใส่ได้นะครับ เบรกมือยังใช้ได้ปกติ ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อน นี่ครับ บ่มีไฟโชว์นะครับ ปืนไฟไม่มีโชว์รถคันนี้พร้อมใช้งานครับผมบอกเลย นี่ครับสำหรับรถกระบะ Mitsubishi L สองร้อย Strada ครับ นี่ เบิ่งครับว่าไอบอ นี่นี่นี่ครับผม ว่าไอบอกควันนะครับ แล้วก็มาดูน้ำครับน้ำวนไหม รถคันนี้ใช้งานได้ปกติอีกเงี้ยครับเอา นี่นะครับ อ้าวปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนนี่ เครื่องยนต์ทำงานปกติ <laughs> สำหรับท่านที่มองหารถใช้งานเครื่องดีเกียร์ดี ยางดี คัสซี่ดี นี่ครับนี่แต่ว่าสีรอบโตบ่ดี <laughs> ครับได้ใช้งานปกติครับรถคันนี้บอกเลยว่าไผได้ไปคุ้มค่าเอกสารครบพร้อมภาษีกาขาดสองปีนะครับภาษีอาจจะได้ต่ออยู่ สองพัน กว่าบาท สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้เอาสำหรับท่านที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามเขามาได้ทางช่องเลยครับอ่าอยู่ในช่องแอ๋วนุแฟนเพจนี่เอาว่าแล้วอย่าลืมอย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ นี่สำหรับรถกระบะมาตัว Mitsubishi รถกระบะ Mitsubishi L สองร้อย Strada เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เผาหัวนะครับเครื่องไม่ได้เผาหัวบอกไว้ก่อนครับ นี่ สนใจกิ้งก้างกันเลยครับรถเครื่องดีเสียงดี หนาไส้นะครับหนาไส้ เอาขอบคุณครับ